เรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตสาม ผู้บริหารสถานศึกษาที่เคารพ และสวัสดี คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐยา พลราชมพูลศิลป์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองไผ่ กลุ่มโรงเรียนสมเด็จภูพาน ตำบลหมู่ม่น อำเภอสมเด็จ จังหวัดกาฬสินธุ์ จากสถานการณ์การติดเชื้อของโรคไวรัสโคโรนาสายพันธุ์โควิด สิบเก้า ในปัจจุบันนี้ได้สร้างความเสียหายให้กับประชาชนคนไทยเป็นอย่างมาก และแน่นอนก็ส่งผลกระทบมายังโรงเรียน บ้านหนองไผ่ด้วยเช่นกัน ซึ่งทำให้โรงเรียนบ้านหนองไผ่ได้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอน ตรงตามนโยบายที่ทางสพฐได้กำหนดขึ้น จาก ห้า รูปแบบ คือ On-site On Air Online On Demand และ On Hand โดยทางโรงเรียนบ้านหนองไผ่ได้มีการประชุมปรึกษาหารือกับคณะครูและคณะกรรมการสถานศึกษา และได้มติเป็นการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน เป็นการจัดเรียนการสอนแบบ On Hand ร้อยเปอร์เซ็นต์ และในช่วงสถานการณ์ การปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอนในช่วงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ทางโรงเรียนบ้านหนองไผ่ ได้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand อีกครั้งในแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากมีผู้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น และมีผู้เสี่ยงเป็นจำนวนมาก ซึ่งผลกระทบตามมา จากการจัดการเรียนการสอนแบบ On Hand นี้ เป็นที่สร้างความพอใจให้กับคณะครูผู้ปกครองและนักเรียนได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังมีปัญหาตามตามมา นั่นก็คือการ การสร้างความเข้าใจในบทเรียน โดยที่คุณครูยังไม่สามารถที่จะอธิบาย ให้กับผู้เรียนได้อย่างทั่วถึง ซึ่งต่อไปนะคะ จะเป็นการนำเสนอคลิป วิดีโอสั้นๆในการจัดการเรียนการสอนของทางโรงเรียนบ้านหนองไผ่เชิญชมค่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ะอ่านเสร็จแล้วนี่ให้คอปเตอร์เขียนตามรอยปะนะคะนี่เลขหนึ่งเขียนเริ่มจากไหน แล้วก็เลขสองจนถึงเลขสิบเลยนะคะให้คอปเตอร์เขียนตามรอยปะนะครับ ครับ
Spelling this word คุณครูบอกว่านนท์น่ะ ให้นนท์สะกดภาษาอังกฤษ อ่ะ เอาใหม่อ่ะ อันนี้ hair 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 คืออะไร hair คืออะไรเนี่ย ผม head หัว อ่า โอเค hair ผม head หัว hair H A อ่าน อ่าน ตัวอะไร ตัวอะไร A I R อ่านนท์ชี้ เอามือชี้ อ่า อ่านนท์ตามคุณครูนะ hair อ่า มือชี้ อ่า hair
สวัสดีค่ะ มาพบกับคุณครูวิภาพร กั้วมาลา ครูโรงเรียนบ้านหนองไผ่ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ทำให้มีผลกระทบต่อการเรียนการสอนของคุณครูดังนี้ หนึ่ง คุณครูต้องปรับสภาพการเรียนการสอนให้เข้ากับสถานการณ์ สอง คุณครูต้องนำใบงานไปแจกให้กับนักเรียนตามบ้านเป็นรายบุคคล ซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สาม นักเรียนส่วนใหญ่อยู่กับตายาย จึงขาดคนแนะนำในเรื่องการเรียนได้อย่างถูกต้อง สี่ นักเรียนยังขาดสมาธิในเรื่องของการเรียน การจัดการเรียนการสอนแบบ on hand ของโรงเรียนบ้านหนองไผ่ในระดับชั้นอนุบาลจนถึงป หก มีดังนี้นะคะ หนึ่ง ประชุมครูเพื่อวางแผนการแจกใบงาน สอง คุณครูออกแจกใบงานเพื่อเอาใบงานใหม่ไปให้กับนักเรียนแล้วรับใบงานเก่ามาตรวจที่โรงเรียน ผลที่คาดว่าจะได้รับนักเรียนพึงพอใจในระดับหนึ่ง เพราะครูกับนักเรียนได้พบปะพูดคุยกันและคุณครูเห็นสภาพที่แท้จริงของนักเรียน การช่วยเหลือของนักเรียน หนึ่ง คุณครูผู้ปกครองนักเรียนตั้งรายกลุ่มเพื่อช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการเรียนการสอน สอง ในหนึ่งสัปดาห์คุณครูจะต้องออกพื้นที่เพื่อพบปะและดูสภาพจริงของนักเรียนเพื่อนำปัญหานั้นเสนอผู้บริหารตามขั้นตอนต่อไป ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านร่วมใจกันใส่แมสเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาและเพื่อตัวของท่านเอง สวัสดีค่ะ
จากที่เราได้ชมคลิปวิดีโอการทำงานของคณะครูโรงเรียนบ้านหนองไผ่ไปแล้ว ดิฉันในนามผู้อำนวยการโรงเรียน ขอขอบพระคุณคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง นักเรียน ผู้นำชุมชน อสม และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันในการช่วยเหลือในการปฏิบัติงานในครั้งนี้ และขอส่งกำลังใจให้กับทุกท่านสามารถก้าวข้ามช่วงวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ